ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เมนูวันหยุดของเรานะคะ กิจกรรมเราวันนี้ก็คือ พาเจ้าอ้วนไปหาหมอนั่นเองค่ะ เพื่อจะหลอกล่อนางขึ้นรถได้ค่ะ บอกเลยว่าสุดแสนจะยากค่ะ ต้องหลอกล่อสารพัดเลยค่ะ เมื่อบอกว่าไปหาหมอ แต่สุดท้ายแล้วนางก็สามารถขึ้นเองได้นะคะ เพราะว่านี่คือรถประจำตำแหน่งของนางนะคะ โอ้โห ซื้อรถเบนซ์มาเพื่อการชนีนะคะ เพื่อของน้องแสนคนเดียวเลยค่ะ และที่ประจำตำแหน่งของนางนะคะ ก็คือจะอยู่ด้านหลังค่ะ เบาะหลังซึ่งอันเล็กๆนั่นเองนะคะ ประจำตำแหน่งของนางค่ะ ปอลอนะคะ ทุกคนรถเบนซ์นี้ออกมาเพื่อรับส่งแสนดีไปโรงพยาบาลค่ะทุกคนค่ะ และรถคันนี้นะคะ ทุกคนจะบอกว่าบุกเบิกมากค่ะ เพราะแสนดีเป็นคนที่เมารถเมาอะไรกันนักหนานะคะ นางเมาตั้งแต่เกิดเลยค่ะ ในการเมารถของนางนะคะ ขึ้นรถมานะคะ อาการก็จะออกเลยค่ะ น้ำลายไหลหาวนอนวนเวียนไปมาตาละห้อยค่ะ หมาใครเป็นบ้างคะ แสนดีนี่เป็นตั้งแต่อายุ สี่สิบห้า เดือนเลยก็ว่าได้นะคะ นางจะมีอาการเมารถตลอดเวลาเลยนะคะ
เฮ้ยแม่ก็พูดเยอะไป ขอสูดอากาศหน่อยนะ โอ้หายใจไม่ออก ขอสูดอากาศหน่อยนะแม่ฮึบ สดชื่น
พูดเยอะอะไรล่ะ ฉันก็พูดความจริงเธอเมารถตลอดเวลาเลยไอ้แสนดี เนี่ยค่ะทุกคนนางก็จะเป็นแบบตื่นเต้นแบบนี้ค่ะ วนไปวนมาข้างหน้าละ ข้างหน้าบ้างข้างหลังบ้างอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาเลยค่ะอ่าและแล้วเราก็มาถึงโรงพยาบาลสัตว์นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ คุณหมอไม่ได้นัดแต่เรานัดคุณหมอค่ะ พานางมาตัดขน มาตัดเล็บ มาแปรงฟันนะคะ มาถ่ายพยาธินะคะ อ่ะพอมาถึงโรงพยาบาลนะคะ นางก็จะเป็นวนๆตื่นเต้นอย่างนี้ค่ะ ที่สำคัญทุกคนวันนี้คนไข้เยอะมากนะคะ โอ้โห น้องแมวน้องหมาเต็มเลยค่ะ ปกติเวลาที่แสนดีมาตรงนี้จะว่างนะคะ แต่วันนี้นะคะทุกคน คนไข้คุณหมอจะเยอะนิดนึง
เท่าไหร่เท่าไหร่
อันนี้ห้าสิบสาม
โอ้ my god ห้าสิบสามกิโลค่ะทุกคน
เฮ้ยแม่เขาจะพาแสนไปไหนอะแม่ไม่เอาไม่ไปไปไหนอะแม่เกวนกลัว
ตัวยังกับควายกลัวไปได้นะคะอ่ะทุกคนตอนนี้เราพาแสนดีนะคะ เตรียมตัวอาบน้ำนะคะ ระหว่างที่เรารอแสนดีอาบน้ำนะคะ เราก็มาช้อปปิ้งนะคะ ขนมนมเนยครีมอาบน้ำค่ะ ดูจะไม่ให้ลูกอ้วนได้ยังไงคะทุกคนนะคะ หนักตั้งห้าสิบสามกิโล แต่ยังไงแม่ก็ยังมาหาของให้ลูกอยู่ดีนะคะทุกคน หอบเข้าไปสิคะ ของลูกชายสุดรักค่ะ และแล้วนะคะ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น ก็ได้เวลามารับเจ้าตัวแสบนะคะ โอ้โห ตัดขนมาหล่อสุดๆนะทุกคน ดูสิ ไม่เหลือความเป็นโกลเด้นเลยค่ะ ตอนนี้เป็นโกอะไรก็ไม่รู้นะคะ โกบาดอหรือเปล่าคะ จะบอกว่าเป็นลาวาดอก็ไม่ใช่ โกลเด้นก็ไม่เชิงนะคะ ทุกคน อ่า ตอนนี้นะคะทุกคนคุณหมอเดินมาบอกว่า เฮ้ย แสนดีไม่ได้ตรวจร่างกายประจำปีครบแล้ว ต้องมาตรวจเลือดหน่อยนะคะ ตรวจร่างกายประจำปีนะคะ อ่า อันนี้ก็ต้องลำบากพี่ๆค่ะ อุ้มนางขึ้นค่ะทุกคนค่ะ ดูปฏิกิริยาหน้านางนะคะ ว่านางจะเป็นยังไงนะคะ นางมีความกลัวเข็มมากนะคะ แสนดีคือจะบอกว่ายากมากในการที่จะให้น้ำเกลือหรือจะเจาะเลือดนางแต่ละทีนะคะ ทุกคนต้องใช้คนจับค่ะ
เฮ้ยแม่แสนดีกว่าแสนดีกว่าหมอจะทำแสนดีนะแม่
อารมณ์นี้นะคะทุกคน คุณหมอบอกว่าหาเส้นยากมากค่ะ เพราะว่านางอ้วนนะคะ หาเส้นไม่เจอมีแต่ไขมัน คุณหมอบอกว่า เฮ้ยแสนดีต้องลดน้ำหนักด่วนนะคะ นางต้องลดด่วนค่ะทุกคน ดูเจาะยากมากค่ะ คุณหมอใช้เวลาหาแบบยากมากค่ะ ไม่พอกลับด้านมาหาตรงนี้ค่ะ รอบนี้นะคะ แสนดีได้ไถขนไปสองข้างค่ะ เพราะว่าข้างซ้ายไม่เจอนะคะ ก็ต้องมาหาอีกข้างหนึ่งนะคะ
โหยหาความรักความเมตตา
หุยดูสายตาเธอค่ะทุกคนค่ะ น่าสงสารมากเอ้ยลูกแม่ อ่า เดี๋ยวก็เจอนะคะ เพราะว่าเราจะต้องตรวจร่างกายประจำปีทุกปีนะคะ เผื่อว่าน้องมีปัญหานะคะ เพราะรอบแรกน้องมีปัญหาเรื่องพยาธิเม็ดเลือดนะคะ ตั้งแต่สองปีที่แล้วนะคะ เราก็ได้ทำการรักษากันมาตลอดนะคะ แล้วหลังๆนี่ follow up ตลอดก็ปรากฏว่าน้องโอเคนะคะ แต่ว่าปีนี้นะคะ ยังครบรอบเจาะเลือดก็เลยต้องพาน้องมาเจาะตรวจร่างกายประจำปีนะคะ เพราะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ทั้งเห็บหมัดเอยทั้งยุงลายเอยนะคะ เยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นเราต้องป้องกันลูกของเรานะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาเจ็บป่วยนั่นเองนะคะ โอ๊ยลูกเอ็นดูมากนะคะ นางก็มีความอดทนสูงเหลือเกินนะคะ โดนจิ้มไปทั้งหมด หก ครั้งค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าด้วยความที่นางอ้วนนางไม่มีเส้นนะคะ คุณหมอก็เลยบอกว่าเฮ้ยขออนุญาตเจาะหลายรอบหน่อยนะแสนดี เพราะว่าหาเส้นไม่เจอจริงๆนะคะ ดูทุกคนเอ็นดูลูกสงสารลูก อันนี้คุณหมอให้พักยกนะคะ เพราะว่ามันหาไม่ได้จริงๆ คุณหมอก็เลยให้น้องพักยกเพราะว่าสงสารน้องนะคะ จากนั้นนะคะทุกคนมาต่อนะคะ มาต่ออีกเพราะว่ามันเจาะเลือดไม่ได้จริงๆนะคะ น้องก็มีความอ้วนเนาะ เพราะว่าตอนนี้คุณแม่เองก็พยายามที่จะลดน้ำหนักให้น้องเช่นกันนะคะ แต่ทำยังไงได้ล่ะคะ ดูจากการที่แม่ลดน้ำหนักหอบขนมเป็นตั้งๆค่ะไปให้ลูกนะคะ แล้วก็กินเยอะมากค่ะช่วงนี้นะคะ และที่สำคัญอาจจะเกี่ยวกับว่าแสนดีที่ทำหมันหรือเปล่า เพราะว่าถามคุณหมอแล้วค่ะ คือแสนดีจะเป็นหมาที่ทำหมันตั้งแต่อายุ หก เดือนนะคะ แล้วตอนนี้แสนดีก็อายุ ห้า ปีแล้วนะคะ คุณหมอก็บอกว่าเกี่ยวจากทำหมันด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีอ่ะไม่ได้ให้กินเยอะเลย แต่น้ำหนักนางก็ขึ้นนะคะ อาจจะเป็นมีส่วนเกี่ยว อ่า เสร็จแล้วค่ะ ลูกชาย โอ้โห พี่ๆ ผู้ช่วยเอาใจมากค่ะ อุ้มไปส่งถึงที่เลยค่ะ ไม่ยอมให้เดินเองเลยค่ะ เพราะตอนนี้กำลังมีความแบบโอ้โห เจ็บ กำลังมีความกลัวอยู่นะคะ อ่ะ ดูจากหน้านาง ดูจากหน้านาง ความกลัวหายไปเลยเมื่อเห็นถุงสติ๊กค่ะ เมื่อเห็นถุงขนม ความกลัวหายไปทั้งหมดเลยค่ะ เดินวนแล้วค่ะทุกคนค่ะ เพราะอยากกินขนมค่ะงานนี้ อ่ะ เอาแล้วค่ะลูกค่ะ เอาแล้วค่ะลูกฉัน วนค่ะทุกคน วนไปค่ะเฮ้ยแม่ขอติ๊กหน่อย ขอติ๊กหน่อย เอามา เอามา มาล้วงก้นทำไมเนี่ย ขอติ๊กหน่อยเร็วๆ ไม่ได้ติ๊กนอนก็ได้วะ
Okay.
อ่า ระหว่างนี้นะคะ เราก็รอยาถ่ายพยาธิจากคุณหมอนั่นเองนะคะ
ไหนขอคุณหน่อยไหนดูดิไหนดูดิว่าคุณโอเคหรือเปล่าคุณโอเคไหมถ้าคุณโอเคขอมือหน่อยเร็วเร็ว
ไม่โอเคโว้ย ณวินาทีนี้นะคะ นางไม่เป็นอันทำอะไรค่ะ นางไม่มีอารมณ์ค่ะ ขอมือขอไม้ไม่ให้ค่ะตอนนี้เนาะ อ่า ก็ได้เวลาเดินทางกลับแล้วค่ะ เมื่อเวลาที่นางจะกลับนะคะ นางก็จะอารมณ์ดีนะคะ ก็จะเดินส่ายตูดไปเลยทีเดียวค่ะ นางได้กลับบ้านแล้วค่ะ มาตั้งแต่เที่ยงกลับบ้านสิบแปดจุดศูนย์ศูนย์
ทำไมเดินสายตูด
น นะคะ เพราะว่ามาทีต้องใช้เวลานาน เพราะนางตัวใหญ่มากนะคะ อ่า ต่อไปก็เราก็ขึ้นรถประจำตำแหน่งเลยค่ะ รถเบนซ์นี้ออกมาเพื่อรับส่งแสนดีค่ะเป็นรถของแสนดีค่ะ
อ่ะขึ้นรถ
คนเป็นแค่ผู้อาศัยเท่านั้นค่ะทุกคนค่ะ
Wow.
อันนี้นะคะจะเป็นคลิปหรือว่าเมนูวันหยุดของเรานั่นเองนะคะ วันนี้พาหยุดทำงานนะคะ พาก็จะให้เวลากับลูกชายสุดที่รักของเรานะคะ น้องแสนดีนั่นเองนะคะสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆ น่ารักน่ารักของเรานะคะ ก็สามารถติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube นะคะ ซี อี โอ Phakhwan นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ สยามเซอร์วิสไทยแลนด์ ดอท คอม นะคะ สามารถติดตามได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ